สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องเอวินก็จะมาปลูกต้นหอมนะคะ โดยการใช้หัวหอม ใช่ไหมคะ น้องเอวินจะเป็นคนปลูกใช่ไหมคะ โอเค ถ้างั้นเรามาพรวนดินกันก่อนนะคะ ให้ดินมันร่วนๆก่อน วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าเราพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละอ่ะไม่เป็นไร โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาต่อไป แม่ก็จะมาตัดหอมให้น้องเอวินนะคะ นี่ เราก็ตัดช่วงนี้ออกไปนะคะเพื่อนๆ นี่ ช่วงนี้นะคะ ตัดออกไปนิดนึงนะคะ โอ้โห อ่า แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ เอ้า น้องเอวินครับ
หลุมหลุม
<laughs> เลอะแล้วครับ อ่ะ นี่ น้องเอวินก็เอามาวางไว้ในหลุม ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องเอาลงไปลึกนะครับ อ่ะ อ่ะ จับสิ จับหัวหอมนะครับ แล้วก็วาง วาง <laughs> ทำไมวางอย่างนี้นะครับ นี่ วางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ วางลงไปอย่างนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลบจนมิดนะคะ แค่นี้ก็พอ โอเค
ขอขอ
เสร็จแล้วต่อไปอันต่อไปครับ โอ้ยน้องไอวินดูสิ มีไส้เดือนด้วย ว้าย นะต่อไปอีกหัวต่อไปนะคะ
ขอขอ
เหมือนแค่วางไว้เฉยๆนะคะ
หนึ่ง
อ่ะ อ่ะน้องไอวินเอาวางนะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตัดมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า น้องไอวินวางเลยลูก วางตรงนี้ วางตรงนี้ให้ห่างกันหน่อย วางอย่างนี้ อ่า ไม่ต้องกบครับลูก ไม่ต้องกบลงไป อ่ะ ต่อไปหัวต่อไป อันนี้เป็นกิจกรรมวันหยุดนะคะ น้องเอวินก็มาปลูกหอมให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ อีกหัวหนึ่ง อ่ะ ปักเลย ปักตรงนี้ เออ ตรงนี้ก็ได้ เอ้ย อย่างนี้สิลูก นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ เอาทางรากของมันนะคะ เอาลงดินนะคะ จึ๊บ แทบจะไม่ต้องกบเลยค่ะ แค่วางวางไว้มันก็ขึ้นแล้วค่ะ อ่ะ น้องเอวิน อืม วางเหมือนแม่ วางเหมือนแม่ วางยังไงลูก ไม่ต้องกลัวเปื้อนครับลูก เดี๋ยวเราก็ล้างมือครับ อ่ะ น้องวินใช้มือนี้ครับ ใช้มือขวาไป ใส่ลงไปเลย กดลงไปหน่อยสิ กดลงไปอีก อ่า กดลงไปอีก ทำเหมือนจะกลัวดินน่ะ <laughs> นี่ไง เออ ไปหัวต่อไป ทำไมทางนี้นี่นี่ อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว หัวนี้บ้างครับ ใช่แล้วอือปลูกง่ายๆมากเลยนะคะเพื่อนๆ แค่เราเอาหัวหอมมาแล้วก็ ตัด ตัดนิดนึง ตัดนิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปในดินแค่นี้น้องเอวินยังทำได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ทำได้ไหมคะ วินทำได้ไหมครับลูก ได้ไหม ยังเลยครับ อันนั้นยังไม่ได้ตัดเลยครับ เอาอันนี้มา น้องเอวินเอา เอาลูกนั้นมาตัดก่อนครับ น้องเอวินบอกเพื่อนๆที่สนุกไหมครับ สนุก
On.
โอ้ นี่คืออะไรครับลูก หอมอะไร หอมแดง หอมแดง นี่ นี่ โอ้ต้นนี้จะงอกแล้วเพื่อนๆ นี่ เริ่มเขียวแล้วครับ อ้าว ตรงนี้มีแล้ว ตรงไหน ตรงนี้มีแล้ว อึ๊บ โอ้ นี่เราใช้ช้อนกินข้าวแล้วค่ะ ต่อไปต้นนี้ โอ้โห อ่ะ ทำให้เพื่อนๆเห็นหน่อย เดี๋ยวไม่ต้องกบลงไปนะ ไม่ต้องกบลงไปนะครับ ว้าย อ่า ต่อไป หัวสุดท้ายแล้ว หัวสุดท้ายแล้วเราต้องห่างๆกันหน่อย เราทำพอกินพอนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำเยอะ ครับ เดี๋ยวเรากินไม่ทันนะ ไหน ไหนลูก เหรอเอาตัวนี้อีกเหรอ อ๋ออ๋อวินเพาะอย่างนี้เหรอ โอ้โห โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ ปล่อยไว้ก่อน รดน้ำไหมรดน้ำไหมวินไปรดน้ำไหม ไป เดี๋ยวน้องเอวินไปเอาน้ำมารดก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะ น้องเอวินก็กำลังมารดน้ำต้นเอ้ย หัวหอมของเราแล้วนะคะ อ่า รดเลยครับ โอเค เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะมี เนี่ย เรา เราไม่ต้องวางลงไปลึกนะคะ แค่ให้โผล่ออกมานิดหน่อย นี่ อ้าว รดให้หมดเลยครับลูก นู่น น้องไอวิน นู้นยังไม่ได้รดเลยครับ รดสูงๆหน่อยครับลูก อืม โอ้ย ย่าไม่ต้องรดครับ รดผักสิครับลูก อืม เก่งมากๆเลยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม หลังจากที่รดหอมเสร็จแล้วนะคะ น้องเอวินก็รดต้นอื่นด้วยนะคะ นี่ ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะ น้องเอวินก็รดได้นะคะ อ่า รดไปนี่คือใบชะพูนะคะ โห ใบชะพู โห งามมากๆเลย เออ น้องเอวินรด รดทุกต้น เยี่ยมมากๆเลยครับ ไปเอาน้ำใหม่แล้วครับ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องเอวินก็ได้ปลูกหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้หนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะมาพบกันใหม่นะคะ แล้วก็จะมาดูด้วยว่าต้นหอมของน้องเอวินจะโตแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องเอวินก็จะพามาดูต้นหอมที่น้องเอวินเคยปลูกไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวน้องเอวินจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้โตแค่ไหนแล้วตามน้องเอวินไปเลยค่ะ โอ้โห ต้นหอมของน้องเอวิน นี่ไงคะ ต้นหอมที่ เราปลูกกันมา ว้ายโอ้ย โอ้ยไปไหนคะ นี่ค่ะ ต้นหอมของน้องเอวิน ประสบความสำเร็จนะคะ ดูค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ แต่ยังไม่ใหญ่มากนะคะ ว้าว มาแล้วค่ะ นี่ชาวสวนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดูการเจริญเติบโตของต้นหอมน้องเอวินกันไปแล้วนะคะ อืมน้องเอวินก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้องเอวินกันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเอวินจะทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ มาค่ะน้องเอวินมาสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ลาเพื่อนๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย